ลึกนะครับสองร้อยตัวให้กับ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ รีอา นะครับไม่ว่าจะเป็น รีอา ที่ดูแลรูปร่าง ไม่ว่าจะเป็น รีอา Coffee สำหรับคนที่ คอกาแฟนะครับทานเพื่อดูแลรูปร่างได้ด้วยนะครับ นะได้ทั้งสองผลิตภัณฑ์เลยนะครับเราจะ มอบเสื้อที่ระลึกนี้ไปด้วย นะครับเป็นเสื้อแฟนคลับ Edition จริงๆเฉพาะจริงๆนะครับแค่สองร้อยตัวเท่านั้น นะครับหาซื้อไม่ได้อีกแล้ว เราจะไม่ทำอีกแล้ว นะครับสำหรับเสื้อที่ระลึกชุดนี้ นะฮะ นะนั่นหมายความว่า ครับนั่นหมายความว่าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะครับจะได้รับเสื้อที่ระลึกนี้ไปด้วย นะครับสองร้อยตัวแค่นั้นนะครับแค่สองร้อยตัวนะครับผม นะฮะ โปรมอบเสื้อที่ระลึกนะครับเป็นโปรมอบเสื้อที่ระลึกให้กับ เอฟ ซี ที่หนึ่งสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ รีอา นะครับไม่ว่าจะเป็น รีอา ที่ดูแลในเรื่องของรูปร่างโดยตรง นะครับ รีอา กล่องแดงนะครับช่วยดูแลในเรื่องของการดึงมวลไขมันออกมาใช้ได้เยอะขึ้น รีอา กล่องสีเขียวนะครับที่ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้ทำให้การขับถ่ายดียิ่งขึ้น นะครับลำไส้สะอาดขึ้น นะ แล้วก็ รีอา Coffee นะครับที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลรูปร่างด้วยแล้วก็ ช่วยในเรื่องของการเติมนะครับความสุขความหอมกรุ่นนะครับของกาแฟสำหรับคอกาแฟเนี่ยนะครับน่าจะรู้จักกาแฟอาราบิก้ากัน นะครับดื่มเมื่อไหร่หอมกรุ่นเมื่อนั้นนะครับ นะชงเสร็จเมื่อไหร่นะครับชงบ้านนี้หอมถึงบ้านข้างๆ นะครับได้จิบรสชาติเข้าไปนะครับรับรองว่าติดใจแน่นอน นะฮะ
แต่กาแฟอร่อยจริง
สามารถที่จะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็น รีอา หรือ รีอา Coffee นะครับ จะได้รับเสื้อที่ระลึกนะครับจำนวนจำกัดสองร้อยตัวเท่านั้นนะครับในเดือนธันวาคมนี้นะครับถือว่าเป็นโปรโมชั่นดีๆที่ รีอา นะครับ ร่วมกับพี่ๆยูทูบเบอร์เมื่อกี้แอบคุยกันนอกรอบไปแล้วนะครับผมเนี่ย นะครับ ต้องบอกว่า ปลื้มนะครับปลื้มแทนนะครับแล้วก็ดีใจแทน ปลื้มแทนแล้วก็ดีใจแทนนะครับ สำหรับความรักความห่วงใยนะครับที่พี่ๆยูทูบเบอร์มีให้กับลุงพลป้าแตน นะครับกำลังใจที่พี่ๆยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับมีให้กับลุงพลป้าแตนนะครับผมเนี่ย คือไม่ได้ไม่ได้คิดเองไม่ได้ตัดสินใจเองนะครับคิดมาแล้วก็มานำเสนอให้กับพี่ๆยูทูบเบอร์ได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นซึ่ง มีความเห็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับว่า เราเอง เราเป็นคนที่อยู่ใกล้ลุง เราเป็นคนที่อยู่เคียงข้างลุงมาตั้งแต่แรก นะครับเราเองนี่แหละนะครับที่จะเป็นคนแรกๆที่จะสามารถส่งกำลังใจส่งพลังใจให้ลุงกับป้าได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ข้อมูลที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับได้รับทราบแล้วก็มีความเห็นตรงกันนะครับทุกท่านทุกคนนะครับพี่ๆยูทูบเบอร์ที่มารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับไม่ต่ำกว่า สามสิบสี่สิบ ช่อง นะ ได้มีความเห็น
สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีนะคะ
อันเดียวกัน มีความเห็นตรงกัน ว่าเราเองก็สามารถที่จะ ปัน ในส่วนของสิ่งที่เราสามารถปันได้ นะครับให้กับลุงกับป้าเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับเพิ่มเติมเข้าไปอีกจากการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์รีอาสองร้อยชุดนี่แหละ สองร้อยเซตนี่แหละ นะครับเฉพาะเดือนธันวาคมนี้เราจะเอาโปรโมชั่นนี้นะครับมอบความรักความห่วงใยให้ลุงพลกับป้าแตน นะครับ จากที่เราเคยให้แล้วนะครับจากที่เราเคยให้แล้ว นะครับไม่รู้ว่าจะให้ ไม่รู้จะเอาคำจำกัดความไหนที่จะมาบอกว่าให้มากมายแค่ไหนแล้วแต่เดือนธันวานี้เราจะเติมเข้าไปอีก นะครับเราจะเติมความรักเราจะเติมความห่วงใยเติมกำลังใจให้ไปอีกนะครับ ในสองร้อยเซตนี้นะครับ นะที่ทาง เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน นะครับทั่วโลกนะครับจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ นะ ซื้อผลิตภัณฑ์ รีอา หรือซื้อ รีอาคอฟฟี่นะครับสองร้อยเซตจะได้เสื้อที่ระลึกตรงนี้ไปด้วยรวมถึงพี่ๆยูทูบเบอร์ก็จะโปะกำลังใจอีกก้อนหนึ่งเข้าไปในนั้นด้วย นะครับจะทำให้ลุงพลป้าแตนนะครับได้รับ เงินก้อนแสนที่สองเร็วขึ้น นะครับถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้าเลย นะครับ นะสองร้อยเซต สองร้อยชุดนะครับสำหรับการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ รีอานะครับแล้วก็ รีอา Coffee นะครับชอบอันไหนนะครับรักผลิตภัณฑ์ใดนะครับซื้อได้นะครับ หนึ่งโปรนะครับได้รับเสื้อที่ระลึก แฟนคลับ limited นะครับของ ลุงพลป้าแตนซึ่งจะมีลายเซ็น อยู่บนตัวเสื้อด้วย นะครับมีลายเซ็นอยู่บนตัวเสื้อด้วยเฉพาะสองร้อยตัวสองร้อยเซตภายในเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ นะแล้วก็ต้องขอบคุณน้ำใจของพี่ๆยูทูบเบอร์ที่ ปันน้ำใจให้กับลุงกับป้าอีกก้อนใหญ่นะครับจาก นะ ยอดขาย รีอาสองร้อยเซตนี้นะครับที่เราจะ ปันกำลังใจให้ลุงกับป้าเนาะ นะครับ ปันกำลังใจให้ลุงกับป้าซึ่งเรามีความเห็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับมีความเห็นอันหนึ่งอันเดียวกันมีน้ำจิตน้ำใจนะครับก้อนใหญ่ก้อนเดียวกันนี้แหละที่เราจะมอบให้ลุงกับป้านะครับ นะก็ถือว่าเป็นอันตกตกลงนะครับ นะตามที่เราได้อุ้ยอันนี้วางไม่ได้ที่เราได้คุยกันเนาะเออนิกกี้ครับ โอ้ไม่ใช่ ชื่ออะไรนะ เก๋
เป๊เป๊ไม่กัด
อ๋อปีโป้ก็มี ปีโป้เก๋ อ๋อ เราจะเดินไปเดินมาแล้วเหยียบหางเขาไหม
เกิดแรกๆมันชื่อโกโก้นะ
อ๋อ
ตอนมันเกิด
ครับ
มันชื่อโกโก้
อ๋อเหรอ อ๋อพร้อมสวบ เบิดว่ามึงว่าเป็นตาย่านแท้ อืมขอขออนุญาตเรียนเชิญคุณปีโป้เก๋โกโก้ เชิญด้านนอกได้ไหมฮะ ขอบพระคุณมากๆครับผม ขอบพระคุณมากๆฮะ ขอบพระคุณที่ให้ความร่วมมือทีมงานรีอาแล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกท่าน คุยกับหมารู้เรื่องบัดเนี่ย โอ้ยเนาะ อ๋อ โอ้ยเนาะ ตั้งตำแหน่งให้ซะอย่างนั้น หัวหน้าหมา ต้องบอกว่าผมเชื่อว่าเขาสัมผัสได้ในความรักความห่วงใยที่ผมมีให้เขาถ้าเขาไม่ขยับเดี๋ยวผมเหยียบเขาแน่นอน นะ นะเชิญครั้งเดียวไปเลย นะครับยัง ยังไม่บอกจำนวนด้วยบอกแต่เสื้ออย่างเดียว
สวัสดีนะคะ
นะครับบอกให้อยากแล้วก็จะจากไปไม่ใช่
กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ด้วยนะคะ
นะไม่ได้ขายนะครับเสื้อ
คอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะ
เสื้อสองร้อยตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น limited edition จริงๆไม่มีใคร สามารถนำไปผลิตได้ซ้ำ
ทุกท่านนะคะ
นะฮะไม่มีใครสามารถไปผลิตได้ซ้ำ